เคยมีประสบการณ์ที่ใครบางคนเคยทำดีกับพี่น้องแล้วภายหลังพยายามจะทวงบุญคุณหรือว่าพยายามจะมีอิทธิพลเหนือชีวิตของพี่น้องจากสิ่งดีๆที่เขาทำกับพี่น้องบ้างไหมครับ พระเยซูคริสต์เคยครับ
C G N T V.
สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผม ชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรมลูกาบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบเจ็ดถึงห้าสิบสี่ ด้วยกันนะครับ
ลูกา บทที่สิบเอ็ด ข้อสามสิบเจ็ดถึงห้าสิบสี่
เมื่อพระองค์ตรัสจบแล้ว คนหนึ่งในพวกฟาริสีก็เชิญพระองค์ไปร่วมรับประทานอาหาร พระองค์จึงเสด็จไปและประทับที่โต๊ะ เมื่อฟาริสีคนนั้นเห็นว่าพระองค์ไม่ได้ทำพิธีชำระก่อนรับประทานอาหาร ก็ประหลาดใจ องค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า พวกท่านซึ่งเป็นฟาริสีย่อมชำระถ้วยชามแต่เพียงภายนอก แต่ภายในพวกท่านเต็มไปด้วยความโลภและความชั่วร้าย โอ คนโฉดเขลา ผู้ที่ทรงสร้างภายนอกก็ทรงสร้างภายในด้วยไม่ใช่หรือ ดังนั้นจงให้ทานด้วยสิ่งที่อยู่ภายใน แล้วทุกสิ่งจะสะอาดบริสุทธิ์สำหรับพวกท่าน แต่วิบัติแก่ท่าน พวกฟาริสี เพราะว่าท่านถวายทศาง เป็นพวกสะระแหน่ ขมิ้น และพืชผักทุกชนิด แต่กลับละเว้นความยุติธรรมและความรักต่อพระเจ้า สิ่งเหล่านี้พวกท่านควรทำอยู่แล้ว แต่สิ่งอื่นๆก็ไม่ควรละเว้นด้วย วิบัติแก่ท่าน พวกฟาริสี เพราะว่าท่านชอบที่นั่งอันมีเกียรติในธรรมศาลา และชอบให้เขาคำนับกลางตลาด วิบัติแก่พวกท่าน เพราะว่าท่านเป็นเหมือนอุโมงค์ฝังศพที่ไม่ปรากฏให้เห็น และคนก็เดินเหยียบอยู่บนนั้นโดยไม่รู้เรื่อง ผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่งทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ การที่ท่านพูดอย่างนั้น ท่านก็ติเตียนเราด้วย พระองค์ตรัสว่า วิบัติแก่ท่านด้วย พวกผู้เชี่ยวชาญบัญญัติ เพราะท่านเอาของที่หนักเหลือรับให้มนุษย์เป็นคนแบก แต่ตัวพวกท่านเองกลับไม่ช่วยยกเลยแม้แต่นิ้วเดียว วิบัติแก่พวกท่าน เพราะท่านก่ออุโมงค์ให้กับบรรดาผู้เผยพระวจนะ และบรรพบุรุษของท่านเองก็เป็นผู้ฆ่าผู้เผยพระวจนะเหล่านั้น เพราะฉะนั้น พวกท่านจึงเป็นพยานเห็นชอบกับการกระทำของบรรพบุรุษของท่าน เพราะว่าพวกเขาเป็นผู้ฆ่าผู้เผยพระวจนะเหล่านั้น และพวกท่านก็เป็นผู้ก่ออุโมงค์ให้ เพราะเหตุนี้ พระปัญญาของพระเจ้าจึงตรัสไว้ว่า เราจะใช้พวกผู้เผยพระวจนะ และบรรดาอัครทูตไปหาพวกเขา แล้วบางคนจะถูกพวกเขาข่มเหง และบางคนจะถูกพวกเขาฆ่า เพราะฉะนั้นคนยุคนี้แหละที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องโลหิตของบรรดาผู้เผยพระวจนะ ซึ่งต้องหลั่งออกตั้งแต่แรกสร้างโลก คือตั้งแต่โลหิตของอาเบล จนถึงโลหิตของเสคาริยา ที่ถูกฆ่าตายบริเวณระหว่างแท่นบูชา กับพระนิเวศของพระเจ้า เราบอกความจริงกับพวกท่านว่า คนยุคนี้จะต้องรับผิดชอบในโลหิตนั้น วิบัติแก่ท่าน พวกผู้เชี่ยวชาญบัญญัติ เพราะว่าท่านเอาลูกกุญแจแห่งความรู้ไปเสีย ตัวพวกท่านเองไม่เข้าไป และเมื่อมีคนกำลังจะเข้าไป ท่านก็ขัดขวางไว้ เมื่อพระองค์เสด็จออกจากที่นั่น พวกธรรมจารย์และพวกฟาริสีก็เริ่มผูกพยาบาท และจู่โจมพระองค์ด้วยคำถามต่างๆ เพื่อคอยจับผิดในสิ่งที่พระองค์ตรัส
ครับจากพระธรรมตอนนี้ที่เราได้อ่านเนี่ยผมขอตั้งหัวข้อวันนี้ว่าคุณจะติดสินบนพระเยซูคริสต์ไม่ได้ มี พวกฟาริสีครับบางคนนะเขาเชิญพระเยซูคริสต์ไปรับประทานอาหารครับ แม้ดูเหมือนว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่น่าชื่นใจนะครับดูเหมือนว่าเออความสัมพันธ์ของทั้งพระเยซูคริสต์กับฟาริสีนี่น่าจะดีขึ้นนะครับจากการที่เขาเชิญพระเยซูคริสต์ไปรับประทานอาหาร แต่ พอยังไม่ทันเริ่มเลยครับ เขาก็ตัดสินพระเยซูคริสต์ซะแล้วหรือคือดูเหมือนว่าเนี่ยเราอ่านจาก สถานการณ์แล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีความจริงใจในการที่จะเลี้ยงอาหารพระเยซูคริสต์จริงๆดูเหมือนว่าเขาพยายามจะเชิญพระเยซูคริสต์ไปอยู่ในสายตาของพวกเขาจะได้ตัดสินพระองค์ได้หรือจับผิดพระองค์ได้ง่ายยิ่งขึ้น หรือพยายามที่จะ เลี้ยงอาหารเพื่อจะได้มีบุญคุณต่อพระเยซูคริสต์ หรือจะได้ใช้อาหารเนี้ยในการที่จะ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งอาจจะนำไปสู่การที่ทำให้พระเยซูคริสต์เกรงใจ และก็จะทำให้พระเยซูคริสต์ ต่อต้านพวกเขาน้อยลง หรือวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาน้อยลง แต่มันไม่เกิดผลฮะเพราะพระเยซูคริสต์ ไม่ได้อยู่ใต้อำนาจของใครอย่าคิดว่าเลี้ยงอาหารพระเยซูคริสต์แล้วพระเยซูคริสต์จะเกรงใจฮะ คุณติดสินบนพระองค์ไม่ได้ฮะ ถ้าเลี้ยงอาหารพระองค์พระองค์ก็รับนะครับขอบคุณพระเจ้าพระองค์แสดงให้เห็นถึง หัวใจของการที่เป็นผู้รับด้วยเหมือนกันนะครับพระองค์ก็รับฮะแต่พระองค์ไม่แคร์เรื่องเงื่อนไขพระองค์รับแล้วถ้าคุณไปตั้งเงื่อนไขกับพระองค์เนี่ย ว่าเออรับแล้วห้ามวิพากษ์วิจารณ์แล้วนะรับแล้วเป็นคนของผมแล้วนะรับแล้วต้อง คุยดีกับผมแล้วนะ จะหนักไปกว่าเดิมครับเพราะตอนนี้พระเยซูคริสต์ ต่อให้กินอาหารเขานะครับแต่พระเยซูคริสต์วิพากษ์วิจารณ์เขาเลยครับเพราะมันเป็นคนละเรื่องกันครับ เขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างจนติดเป็นนิสัยฮะแล้วก็เขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่คนอื่นต้องทำตาม ทั้งทั้งที่สิ่งที่พวกเขาทำอยู่เนี่ย มันไม่ได้มาจากคำสั่งของพระเจ้าโดยตรง แต่ว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่พวกเขาตั้งขึ้นมาแล้วก็พยายาม บังคับให้คนอื่นทำตามด้วยเช่นกัน โดยที่คนอื่นไม่จำเป็นต้องทำตาม เขาไม่ได้ให้อิสระกับคนอื่นในขณะที่เขาประกาศ อิสรภาพของพระเจ้าที่มีต่อคนของพระองค์แต่เขากลับกลับมาเรียกว่าทำให้คนของพระองค์เองมีอิสรภาพน้อยลงคือพระเจ้ายังให้อิสรภาพ มากขนาดนี้ แต่พวกเขาเองกลับกลับทำตัวจำกัด สิทธิเสรีภาพหรืออิสรภาพคนของพระเจ้านะครับมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใช่ไหมครับพระเยซูคริสต์ก็จึงพยายามจะปรับความคิดของพวกเขาปรับคำสอนของพวกเขา แต่พวกเขาไม่ฟังพระเยซูคริสต์จึงบอกพวกเขาว่า คุณธรรมเนี่ย สำคัญกว่าพิธีกรรมพิธีกรรมเนี่ยไม่ไม่สำคัญมากไปกว่าการที่คุณจะมีคุณธรรมหรอกต่อให้คุณมีพิธีกรรม นั่นนี่โน่นมากมายต่อให้คุณดูขลังดูน่าเกรงขามสักเท่าไหร่แต่ถ้าในชีวิตจริงคุณไม่มีความเมตตา คุณไม่มีใจรัก สิ่งเหล่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไอ้พิธีกรรมที่คุณทำเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ละครตบตาหรือว่าเป็นสิ่งที่ หลอกลวงสังคมไปวันๆเท่านั้นเองดังนั้นต้องกลับมาสู่ชีวิต ภายนอกอาคารสถานที่ ที่แท้จริงว่าคุณควรจะทำตัวอย่างไรนั่นคือสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงบอกนะครับ ปรากฏว่าในข้อสี่สิบห้าครับ ผู้เชี่ยวชาญบัญญัติคนหนึ่งทูลพระองค์ว่าท่านอาจารย์ การที่ท่านพูดอย่างนั้นเนี่ย ท่านก็ได้ติเตียนเราด้วย โอ้นี่กระเทือนผมนะครับถ้าอาจารย์เทศนาแบบนี้เนี่ยมันกระเทือนผมนะครับ รู้สึกไงครับถ้าเกิดว่า ถ้าถ้าคุณ ไปเทศนาซึ่งผมเข้าใจว่าคนส่วนใหญ่คงไม่ได้เทศนาหรอกนะครับแต่ว่า ผมพูดจากหัวใจของผู้รับใช้พระเจ้าแล้วกันว่าอาจจะเคยมีใครบางคนที่ ทำดีต่อเรานะครับถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจของเรา พาเราไปเลี้ยงข้าวพาเราไปเที่ยวอะไรหลายสิ่งหลายอย่างฮะที่ทำดีต่อเรา แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราจะต้องพูดอะไรบางอย่าง ที่เป็นพระคำของพระเจ้า แล้วเราก็รู้ว่ามันจะกระทบคนคนนี้ที่เขายังไม่ได้ปรับปรุงชีวิตของเขา ในเรื่องนี้ที่ควรจะปรับปรุง เรากล้าพูดไหมครับหรือเราจะเกรงใจ เกรงใจเขาหรือบางคนคนบางคนเนี่ยเขารู้เลยว่าเขามีเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่เขาไม่อยากจะปรับปรุงหรือว่าไม่ไม่มีความเต็มใจที่จะปรับปรุง เขาก็เหมือนกับ มาทำดีต่อผู้รับใช้พระเจ้ามาเอ่อให้นู่นให้นี่เพื่อในที่สุดแล้ว ผู้รับใช้พระเจ้าจะได้ไม่ ไม่ต้องสอนเรื่องนี้หรือว่าไม่ไปพูดอะไรที่กระทบกับชีวิตของเขา มันก็เคยมีคนแบบนี้อยู่ แต่ที่สุดแล้วพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราครับว่าพระองค์ไม่เกรงใจใครฮะ เพราะว่าความรักนั้นก็ไม่ชื่นชมยินดีเมื่อมีการประพฤติผิดแต่ความรักนั้นชื่นชมยินดีเมื่อประพฤติชอบ พระองค์กระทำแบบนี้ไม่ใช่เพราะเกลียดพวกเขาครับแต่เพราะรักพวกเขารักจนกระทั่งไม่ปล่อยให้สิ่งดีๆที่พวกเขาทำต่อพระองค์นั้นกลายมาเป็นอุปสรรคในการที่พระองค์จะบอกความจริงกับพวกเขาแล้วก็นำชีวิตของพวกเขาให้กลับใจใหม่ ขอพระเจ้าทรงนำเราที่จะไม่มีใครมาติดสินบนเราได้เช่นกัน ต่อให้คนเหล่านั้นพยายาม ไม่ว่าไม่ว่าเขาจะพยายามทำดีต่อเราสักแค่ไหนเพื่อให้เรา ไม่ไป ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดที่เขากำลังทำอยู่เนี่ย ก็ขอขอพระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราในเวลานี้ ว่าเรายังคงพูดความจริงต่อไป บอกเขาต่อไปว่าอย่าทำเลยมันไม่ดีหรอก อย่าอย่าอยู่แบบนี้ต่อไปอีกเลย ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณพูดอย่างนี้กับผมผมเคยเลี้ยงข้าวคุณผมเคยให้ของขวัญคุณอะไรก็ก็ก็ขอบคุณเขาไปครับแล้วก็บอกว่าขอบคุณที่ทำอย่างนั้นขอบคุณที่ดีต่อ ผมนะครับแต่ว่าอันนี้ พูดเพราะว่าเรารักจริงๆต่อให้เขาโกรธเราแล้วหาว่าเราเป็นคนที่เนรคุณไม่ เห็นแก่บุญคุณก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าเรากำลังทำในสิ่งที่ไม่ใช่เนรคุณครับ ถ้าเราเงียบๆอยู่ต่างหากครับคือการเนรคุณ คือถ้าเราเห็นเขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วเราไม่มีการเตือนเลยเลยเนี่ยก็เท่ากับเราเนี่ยไม่ได้รักเขาจริงๆฮะแต่เราแค่รักตัวเราเองแล้วไม่อยากจะให้เราต้องผิดใจกับเขา มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่ถูกติดสินบนทันทีครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าขอทรงโปรดนำพาผู้ข้าพระองค์ที่จะเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ที่มีความกล้าหาญไม่ว่าจะต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันของสิ่งใดก็ตามก็ยังคงพูดความจริงแต่พูดด้วยใจรักแล้วก็ความปรารถนาดีที่มีต่อคนทั้งหลายที่ได้ฟังความจริงนั้น อธิษฐานขอการทรงนำและการเสริมกำลังจากพระองค์ต่อไป ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เมื่อได้รับพระพรจากพระเจ้าแล้วอย่าลืมนะครับ reaction ต่างๆที่พี่น้องกระทำบนโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกดไลค์แชร์ไปนะครับหรือว่าฝากคอมเมนต์คำถามไว้แท็กหาเพื่อนทุกอย่างเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสที่คนอื่นจะได้รับพระพรจากรายการของ cgntv ได้มากยิ่งขึ้นให้เรามารับใช้พระเจ้าร่วมกันผ่านทางการให้ reaction ต่างๆกับเพจนี้ด้วยกันนะครับ